สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายนคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู ถ่ายทอดสดในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดยโสธรวันนี้เจอกันทางด้านรุ่งพานุแสงบารมีนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านรุ่งพานุแสงบารมีชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นรุ่งพานุแสงบารมีนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงครับแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านรุ่งพานุแสงบารมีส่วนฟอร์มหลังของน่านรุ่งพานุแสงบารมีนะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกแสนเมืองน้อยศิษย์กำนันเหน่งในยกที่ห้าเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านรุ่งพานุแสงบารมีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันแต่ถ้าว่ายืนระยะเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์เมื่อวันที่หกตุลาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน รุ่งพานุแสงบารมีนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรตีสิทธิ์กำสิทธิ์เจ๊แดงนะครับนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้เจอด้านเพชรอานัทนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยหรือบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับมวยสูงยาวเข่าดีจากกรุงเทพมหานครวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรอนัทนุ่มนิ่มมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรอนัทนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาโต้แรงวงในไล่แขนฟันศอกดีเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรอานัทนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรอานัท นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับก็ไปเสมอกับทางด้านไวท์ท็อปศิษย์ผู้กองสาวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดแพ้นอกให้กับทางด้านมานะชัยทีเด็ด เก้าสิบเก้า ในยกที่สามเมื่อที่ แปด กันยายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่าน เพชรอานัทนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงนะครับเป็นมวยเปิดเกมเตะขาเจาะยางอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับ ก็คือสไตล์การชกของน่านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงนะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับสองฟอร์มหลังก็แพ้น็อกให้ทางด้านก้องนภาสสต้อยแปดริ้วในยกที่สามเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบหกที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนสลันดาบรันสารคามเมื่อที่เจ็ดมีนาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ซึ่งเป็นคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับหนักทุกลูกทุกดอกวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรตีศิษย์เจ๊แดงให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือหจกกุบกุบสุทธินะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่กับสอจิ้วลูกเจ้าแม่ไทรทองวันนี้เจอทางด้านชาติชนินสจต้งปาจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทย่านคลองสำวาหทัยราชนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสาม สิบหกจุดสาม ลดไปจุดสามนะครับส่วนทางด้านชาติชนินสจโต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชาติชนินสจโต้งปลาจีนนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงหน้าเสือดีบรรยากาศดีสิ่งแวดล้อมดีมีตัวเงินมาสู้ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชาติชนินสจโต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชาติชนินสจโต้งปลาจีนนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านปานเพชรอปิติศักดิ์ในยกที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกสิทธิศักดิ์สประสบโชคในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันหกสิบหกที่จังหวัดนครราชสีมาครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านชาติชนินสจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเป็นมวยซ้ายหายไปนานเหลือเวทีไปนานครับไปแข่งขันกีฬามหาลัยเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแข็งแกร่งแข็งแรงศอกหน้าศอกคมและก็เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับ ก็ไปแพ้น็อกให้ทางด้านธนพลสิทธิ์นายกพันศักดิ์ในยกที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อที่หนึ่งมิถุนายนสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้าน เพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านชาติชนินสจโต้งปลาจีนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับนักชกจากเมืองยะโสธรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองอยู่กับเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้เจอทางด้าน สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัยหลังวัดธัญผลลำลูกกานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับส่วนทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวสาดแข้งโต้แข้งซ้ายดีตีนหน้าคมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าเหลือเวทีไปนานนะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ ก็ไปชนะน็อกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มในยกที่หนึ่งเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองร้อยหกสิบหก ที่วิกหมอชิด ไฟล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับทางด้านฉลามดำในยกเอท่าสาลาในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ ก็เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงดักถีบขวางหน้าดันแทงมีศอกสวนได้เวทฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีแล้วก็หายใจทุกเดือนครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไป แพ้คะแนนบางต่อพอหลักบุญเมื่อที่แปดกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนราชเดช ที เอ็น มวยไทยยิมเมื่อที่สิบสามสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่วิกหมอชิดนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยที่ สูงยาวครับแล้วก็ฝีมือครบเครื่องหายใจมาตลอดวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองให้ไปอีกห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ